โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในการ Gamer KR TV นะครับวันนี้เราอยู่ในโปรแกรมแชทนะผมที่มีชื่อว่าฟ้าใสเลขาส่วนตัวนะครับก็ผมเคย cast โปรแกรมแชทไปอยู่โปรแกรมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าซิมซิมินะครับผมก็โปรแกรมนั้นมันเป็นโปรแกรมแนวเถื่อนๆนะผมคือแบบดิบเถื่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้เราจะมาลองเล่นโปรแกรมแชทที่ใสๆกันบ้างนะครับแบบแนวใสๆโลลิคอนอะไรประมาณนี้ครับผมโอเคก็ ไอโปรแกรมนี้มีอยู่ใน Play Store เหมือนกันนะผมก็ไป หาโหลดกันได้นะผมฟ้าใสเลขาส่วนตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาคุยกับอ่าฟ้าใสดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราทักไปแล้วกันทักไปว่าอะไรดีสวัสดีแล้วกันครับผมอ่าสวัสดีฟึบ เขาจะตอบว่าสวัสดีโอ้โห มีเสียงด้วยนะ เออมีเสียงด้วยว่ะแล้วเขาพิมพ์ชื่อผมถูกด้วยนะ kr tv อื้อหือเป็นอะไรที่ผมว่าน่าจะฉลาดกว่าซิมซิมิอีกไหมเออไอซิมมันแบบมันดูดิบเถื่อนนะผมมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเราลองคุยต่อนะครับ ชื่ออะไรเหรอเออชื่ออะไรเหรอนะครับผมปุ๊บชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อฟ้าใสค่ะอือหือเป็นอะไรที่ น่ารักนะครับโอเคเดี๋ยวเราถามไปต่อนะครับ ผมชื่ออะไร <laughs> ผมชื่ออะไรนะครับจำชื่อตัวเองไม่ได้สมองเสื่อมครับผม โอเค นี่ kr tv ชื่อตัวเองนะฮะหรือจะแกล้งฟ้าใสคะนี่ kr tv คือเขารู้ชื่อผมเพราะว่าผมใส่ชื่อว่า kr tv นะผมในอ่าโปรแกรมแชทอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราถามไปต่อแล้วกันนะครับ ขอโทษครับนะผมเออผมจำชื่อตัวเองไม่ได้เดี๋ยวดูว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะครับ ฟึบ อะไรอ่ะ ผิดแล้วขอโทษถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี <laughs> What the fuck เดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวเราถามไปต่อนะ ฟ้าใสใช่ไหมฟ้าใสชอบ ทานอะไรแล้วกันเออเราต้องคุยดีๆกับเขานะครับ โอเค ฟ้าใสชอบกินอาหารไทยอือหือแล้วมีรูปอะไรขึ้นมาวะเนี่ยเขาชอบกินอาหารไทยนะครับผม เดี๋ยวเราถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเออเขาจะรู้หรือเปล่าเธอโอเคถ้ารู้นี่มันจะเป็นอะไรที่ <laughs> ฉลาดกว่าไอซิมเยอะเลยนะเออโอเคไอซิมนี่ถามไปมันตอบกวนตีนมาทันทีเลยเอ้ย ตอนนี้เวลาเที่ยงหนึ่งนาทีครับผมใช่เลยเป๊ะเด๊ะครับผมโอเคเดี๋ยวเราถามต่อเลยแล้วกันนะครับว่า อากาศวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมเออชิปเขาจะตอบว่าว้าวอากาศดีจังเลยโอ้โหย เอ้ยภูมิศาสตร์มาครบว่ะอุณหภูมิสามสิบสององศาแดดจัดเป็นบางส่วนนะครับรู้ทุกอย่างมีบางมีพายุด้วยนะครับผมโอ้โห เป็นอะไรที่โคตรโคตรจะเฟี้ยวฟ้าวนะเออฉลาดใช้ได้เลยน่ารักด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราถามต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวเราถามแบบกวนตีนเอาไหมเออเดี๋ยวเรากวนตีนดูดีกว่านะครับเราถามดีๆมากเกินไปแล้วก็ผม ต่อยกูเปล่าเออต่อยกับกูเปล่า มาเดมาเดมาเลยเฮ้ยมันจะตอบว่ายังไง ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามอ๋อเขาไม่อยากจะต่อยกับเรานะครับโอเคก็ถ้าเราพิมพ์แบบหยาบคายเขาจะไม่เข้าใจใช่ไหมโอเคเขาไม่มีคนสอนมาเถื่อนๆดิบๆแบบนี้ก็ผมเออคือถ้าเขาไม่เข้าใจแบบนี้เราต้องไปสอนเขานะครับเออแต่เราจะไม่สอนเขาในเรื่องพวกนี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวนะฟ้าใส ชอบผู้ชาย แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราต้องถามฟึบแบบไหนครับผม ฟ้าใสเอ้าไม่เข้าใจเฉยเลย โอ้โหเราต้องเข้าไปสอนเขานะครับผมเขาถึงจะเข้าใจนะครับเออมันต้องมีคนสอนเพราะว่ามันเป็น robot ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราถามว่า รักนะนะ <laughs> รักนะเขาจะตอบว่าอะไรครับ ตอบว่าขอบคุณโอ้โหได้หัวใจด้วยใช่ไหม เฮ้ยผมได้หัวใจมาก็ผมอ๋อเป็นประสบการณ์ได้แต้มจากความรักจากฟ้าใสหนึ่งแต้มก็ผมอือโอเคเดี๋ยวเราถามต่อนะครับว่ารู้จัก เดี๋ยวเราถามนะครับผม gamer kr tv ไหม รู้จักปะ รู้จักปะ รู้จักไหม โอ้โหย มันคืออะไรมันไม่ใช่ channel ผมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันไม่ใช่ channel กู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว channel ใครวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองหาดูดิเออมันไม่มี channel ผมนะครับโอ้ฟ้าใส เสียใจทำไมฟ้าใสไม่รู้จัก channel ผมอะมันเอา channel ใครมาวะเนี่ย เดี๋ยวเราถามต่อเลยแล้วกันนะครับ มี เซ็ก ดีไหม <laughs> จะเข้าใจป่าวะคิดอะไรทะลึ่งทะลึ่งอยู่หรือเปล่าโอ้ เข้าใจด้วยล่ะอืม ไม่ได้คิด จริงๆนะผมโอเคเราต้องตอบแบบกวนตีนฟ้าใสนะครับ อ่า เขาจะเข้าใจป่าวะไม่เข้าใจครับผมเราต้องเข้าไปสอนโอเคเดี๋ยวเราถามต่อเลยแล้วกันจะถามอะไรดีวะนี่เลยครับผม เออมันต้องคำถามนี้เลย อ่านเอาเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะ channel บินนะครับต้องอ่านเอาเองนะครับผมโอเค คือใครเอ่ยรู้ไหมโอ้โห ไม่รู้เลย <laughs> ฟ้าใสแม่งรู้อ่ะ รู้ได้ไงเนี่ย รู้เฉยเลยโอ้โห มาหมดเลยก็ผมโอ้โห เอฟ ซี ลุงตู่ด้วยมันเป็นอะไรที่ ลุงตู่น่ารักใครเขียนวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราถามต่อเลยนะครับผมถามอะไรดีหิวข้าวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราถามว่าหิวข้าวนะครับ หิวข้าวครับผมต้องการให้ฟ้าใสแนะนำร้านอาหารที่อยู่ใกล้ที่สุดไหมนะครับ เฮ้ยมันแนะนำร้านอาหารแบบเป็น จี พี เอส นำทางได้ใช่ไหมโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรแจ๋วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะตอบไปว่าต้องการแล้วกันนะครับเอออันนี้ผมหิวจริงๆโอเค เอ้าไม่เข้าใจเอ้าแล้วถามว่าต้องการไหมผมก็ตอบต้องการทำไมไม่เข้าใจโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราบอกว่าฟ้าใสมีแฟนหรือยังเอออือหือเราต้องถามอย่างนี้นะครับ เขาตอบโอ้ฟ้าใสยังไม่มีแฟนค่ะสำหรับฟ้าใสคบใครก็ต้องดูนานๆหน่อยนะคะโอเค ฟ้าใส ชอบคนแบบไหน โอเคเราต้องแบบจีบฟ้าใสซะแล้ว ฟ้าใสชอบทุกๆคนที่ดีกับฟ้าใส อือหือ งั้นบอกว่าผมรวยนะครับ <laughs> ผมรวยนะครับ เอ้าไม่เข้าใจโอ้โหว่าจะเล่นมุกซะหน่อยเดี๋ยวเราถามฟ้าใสแล้วกันนะว่าจังหวัดอะไร มีสีเขียวผมว่ามันไม่เข้าใจหรอกครับ เออมันมันไม่มีคนสอนก็ไม่น่าจะเข้าใจใช่ไหม เออโอเคไม่เข้าใจก็ผมไม่มีคนสอนนะครับ <laughs> จะเล่นมุกซะหน่อยเถอะไม่มีคนสอนแหละคำนี้เลยแล้วกันก็ผมเนียนโว้ย <laughs> โอเค kr tv เหมือนจะหมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้มากเกินไปแล้วฟ้าใสแนะนำให้ไปเตะบอลดูมันน่าจะช่วยนะอือหือ คือมัน <laughs> ไม่น่าถามอย่างนี้เลยใครเป็นคนสร้าง ฟ้าใส นะครับ อ่ามันจะรู้หรือเปล่าเธอจะรู้หรือเปล่าฟ้าใสเป็น robot ค่ะถูกสร้างขึ้นมาจากเหล่าพี่ๆทีมงานฟ้าใส .inth โอ้ รู้ดีรู้หมดก็ผมบอกเลยฟ้าใสนี่ถามอะไรก็รู้นะครับที่เขาแบบมีคนสอนมาให้จะรู้หมดเลยใช่ไหมคำถามโลกแตกนะผมไก่กับไข่ อ่าอะไรเกิดก่อนกันนะครับเอ้ยฟ้าใสจะรู้หรือเปล่า โอเค ฮันแน่มาแล้วปัญหาโลกแตกว่ะทำไงดีเนี่ย <laughs> ตอบมาตอบมาจะรู้หรือเปล่าจ๊ะโอเค เอ้าไม่เข้าใจครับผมโอเคเดี๋ยวเราถามอะไรดีอุทานยังไงดี อุทานร้องไห้แล้วกันครับผมฮือฮือฮือฟ้าใสจะตอบว่าอะไร เอ๋ร้องไห้ทำไมเป็นอะไรเหรอคะเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงกันน่ะเออโอเคเดี๋ยวเราถามว่าอุ๊ยตายแล้วฟ้าใสจะตอบว่ายังไง ตอบว่าจึ๊บอ่า ยังไงเอ่ยเป็นอะไรหรือเปล่าคะ <laughs> โคตรโดนเลยเดี๋ยวผมพิมพ์ไปแบบนี้ละกันก็ผมผมหล่อมากนะครับอ่าเดี๋ยวเราถามฟ้าใสผมหล่อมาก หล่อเทียนพรรษา <laughs> ผมหล่อมากฟ้าใสตอบว่าหล่อเทียนพรรษาเหรอคะ นี่มันกวนตีนแบบกวนตีนแบบเพราะๆเออกวนตีนแบบน่ารักใช่ไหมฟ้าใสน่ารักจังนะก็ผมเออจะตอบว่าอะไร บ้าเขาเขินนะ <laughs> โอ้โหมีแบบอ่าเขาเรียกอิโมจิคอนขึ้นมาด้วยใช่ไหม คุณได้รับแต้มความรักจากฟ้าใสบวกหนึ่งโอ้โห เดี๋ยวเราลองถามไปแบบส่อเสียดดูดิอ่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ยอย่างนี้เลยเล่นว่าวระวังเชือกไปโดนสายไฟ <laughs> ผมบอกชักว่าวฟ้าใสบอกระวังเชือกไปโดนสายไฟโอ้ยอันนี้กวนตีนแบบทางอ้อมใช่ไหมเอ้ยผมบอกชักว่าวแบบอีกแบบนึงเอ้ยไม่ใช่แบบนั้นโอเคคำถามสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะถามว่าบ้านฟ้าใสอยู่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะถามดูฟึบบ้านฟ้าใสอยู่ไหน บ้านฟ้าใสอยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ฟ้าใส ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เลยครับผมอือหื จะแบบหลอกถามไปหม้อที่บ้านไม่ได้แหละ อันนี้เป็นโปรแกรม robot ใช่ไหมเออบ้านอยู่ใน เวิลด์ ไวด์ เว็บ อะไรนะครับ ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเสียวแกนครับผมเก้าอี้ด้วยแหละ